สิ่งที่พ่อขวัญให้ความรักกับคนอื่นไปอย่างเงี้ยค่ะสุดท้ายคือมันไม่ได้หายไปไหน คนเหล่านั้นเขาก็จะกลับมา ไม่ได้มาเพื่อขวัญ แต่เขามาให้คุณพ่อขวัญ คิดถึงพ่อค่ะ ก็พยายามเข้มแข็งค่ะ เพราะว่าเหมือนกับแบบตอนเด็กๆขวัญจะโซนเยอะมากอย่างเงี้ยขวัญก็จะหกล้มหกลุกบ่อย คุณพ่อก็จะบอกว่าไม่ร้องไห้เราเป็นลูกตำรวจเราต้องเข้มแข็ง ขวัญประทับใจคุณพ่อทุกอย่างทุกเรื่องอะ คุณพ่อไม่เคยสอนว่าให้รักพ่อ คุณพ่อมีแต่สอนให้แบบ คุณพ่อมีแต่สอนให้แบบเหมือน รักคนรอบข้าง รักคุณแม่อย่างเงี้ย ไม่เคยสอนให้รักตัวเองเลย แม้แต่กระทั่งตอนโตพอขวัญเข้ามาอยู่ในวงการขวัญแบบขวัญติดคุณพ่อ ขวัญจะแบบไปเดินอะไรอย่างเงี้ย มันมีครั้งนึงเคย